จากประเทศที่ผู้คนเคยมีความหวังร่วมกัน ว่าในไม่ช้าเราจะก้าวขึ้นสู่สถานะเสือตัวที่ห้าแห่งเอเชีย กลายเป็นประเทศแห่งความเหลื่อมล้ำที่คนรวยที่สุดเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ครอบครองทรัพย์สินรวมกันของคนทั้งประเทศมากกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากประเทศที่เปรียบดังหนุ่มสาวเนื้อหอม เศรษฐกิจเติบโตอย่างคึกคักจนเป็นที่จับตามองของนักลงทุนทั่วโลก กลายเป็นประเทศที่ขาดการลงทุนใหม่ ติดต่อกันยาวนานกว่าทศวรรษ จากประเทศที่ภาคการส่งออกและท่องเที่ยวเคยพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส ก่อให้เกิดรายได้และการจ้างงานอย่างมหาศาล กลายเป็นประเทศประสิทธิภาพต่ำ เศรษฐกิจหยุดชะงัก ผู้คนหลายสิบล้านชีวิต กำลังถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และการมาถึงของโรคระบาดจากโควิด สิบเก้า ชนวนสำคัญที่เผยเห็นปัญหาต่างๆที่ถูกซุกไว้ใต้พรม ปัญหาที่สั่งสมมาเนิ่นนานจนกลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่รอการปะทุ สร้างความเสียหายในระดับที่ยากจะประเมิน ประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร สถานีต่อไปของเศรษฐกิจไทยจะลงเอยที่ไหน กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรและสำนักข่าว The Standard ร่วมจัดงานเสวนา เศรษฐกิจการเงินแห่งปี สองพันยี่สิบสอง This is the end of the line สถานีต่อไปของเศรษฐกิจไทยสร้างใหม่อย่างไรดี ฟอรัมที่จะฉายภาพถึงโอกาสสำคัญของประเทศไทยในการปรับตัวรับความเปลี่ยนแปลง ออกจากกับดักและวังวนแห่งปัญหา เพื่อสร้างทิศทางใหม่ให้เศรษฐกิจไทยเติบโตต่อไป โอกาสครั้งสุดท้ายที่ประเทศไทยพลาดไม่ได้ ประกอบด้วย สี่ เวทีเสวนา ประเด็นครอบคลุมทั้งด้านความท้าทายทางเทคโนโลยี ความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ภูมิรัฐศาสตร์โลกที่เปลี่ยนไป ความขัดแย้งทางการเมืองและสังคม ร่วมแบ่งปันข้อคิด ประสบการณ์ และสนทนาเพื่อหาทางออกร่วมกัน โดยนักธุรกิจชั้นนำ ผู้ชำนาญการด้านเศรษฐกิจการเงินที่หลากหลาย และกูรูเฉพาะทาง เวทีแรก The Making of Modern Thai Economy โดยบรรยงพงษ์พาณิชย์ เวทีที่สอง Thailand's Final Call โดยธีรพงศ์วชิรพงศ์ เวทีที่สาม Bracing for the Future Part วัน Technology and Climate Change โดยตัวแทนจากภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องโดยตรง ปัทมาจันทรักษ์ สมโพธอาหุไนย สมฤดีชัยมงคล และสฤณีอาชวานันทกุล เวทีที่ สี่ Bracing for the Future Part two Geopolitics and Our Politics โดยผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจและการเมืองของไทย ดร.ศุภวุฒิสายเชื้อ ศาสตราจารย์ ดร.ทิตินันท์ พงศ์สุทธิรักษ์ รองศาสตราจารย์ ดร.ประจักษ์ ก้องกีรติ และ ดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิช โอกาสสุดท้ายของการชุบชีวิตให้เศรษฐกิจไทย หากปล่อยให้โอกาสหลุดมือ ประเทศไทยอาจไม่เหลืออีกต่อไป วันที่ สอง เมษายน เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป รับชมพร้อมกันในรูปแบบ Virtual Conference